ขั้นจะได้ขี่สร้างกลางห่มเป็นพญาอย่าสิลืมเช่าหน้าผู้ขี่ควายค้อนกา
ขอบบุญขอบคุณผู้ใดแนวบุ
ขั้นจะได้เป็นหัวหน้านายคนยามาดใหญ่ขั้นได้กินแกงไก่แล้วอย่าลืมก้อยขี่กระป๋อมเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เป็นไงล่ะ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ที่บ้านห้วยเตยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่บ่บ่อย่าออกมา
อยู่บ้านพ่อต้อมครับ
ไม่หันหรอกเขาสิว่าเอาดอก
อ่าปกติควายของพ่อต้อมนี่เขาว่าเป็นควายตรงปกแล้วก็ราคามีแต่คนมาญาติกันว่าซั่นว่าหนึ่งคือเราว่าควายตรงปกสองก็คือราคาถูกนะครับผมแล้วก็เป็นควายงามพร้อมพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องผู้ใดกำลังเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ควายงามนะครับผมมื้อนี้มีแต่แม่เด็ดๆเอาไปพ้อกับเจ้าของควายครับผมเอาเอาตามสวัสดีครับผม
เนี่ยปุ้ยดึงขนมันให้หยัง เลย ซื้อหยัง ครับสวัสดีครับพ่อเลี้ยงครับ
โอ้มื้อนี้มีจักโคมนะครับมื้อนี้
อ่ามื้อนี้มีห้านะครับ
มื้อนี้มีหาแม่ติครับ
แม่นครับ
แม่เป็นแม่ม่านติครับส่วนมากอะ
อ่าแม่ท้องกับแม่ลูกครับ
แม่ท้องแม่ลูก
ครับ
ครับผมเอามาเบิ่งอันนี้อันนี้เป็นเป็นสายมูลาเนาะครับนี่เนาะ
มูล่านะครับ
อันนี้เลือดร้อยป่ะครับพ่อต้อม
เลือดร้อยครับเลือดร้อย
มูลาเลือดร้อยเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ครับผมเอาสิถามพ่อต้อมเลยควายมูลาเลือดร้อยตัวนี้สูงหลายปานใดครับนี่
สูงร้อยสี่สิบสามรับประกันความสูงนะครับ
สูงร้อยสี่สิบสามราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับท้องท้องสิบเดือนนะครับ
แปด แปดหมื่นเจ็ดพัน
แม่นครับท้องกับเจ้าสั้นสิบเดือนนะครับ
ท้องได้สิบเดือนพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดกันมีใบมีหลอดป่ะครับผม
แม่นครับ มีครับ
มีเอกสารเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวสิให้พี่น้องเข้าเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งควายอ่า
ครับ
ผู้ใดต้องการสายมูลาเด้อพี่น้องเด้อเป็นมูลาเลือดร้อยครับผม
ลูก ลูกตัวที่สามในท้องนะครับ
ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องความสูงสูงร้อยสี่สิบ
สาม
สามนะครับเนาะ
แม่นครับ
รับประกันที่ร้อยสี่สิบสามเลยบ่ครับผม
แม่นครับ
รับประกันที่ร้อยสี่สิบสามพี่น้องครับผมควายมูลาส่วนมากก็สิออกประมาณนี้แหละพี่น้องครับถือน้ำเข้าไปนี่ดำปึ๊ดโอ้สำคัญกับขี่ท่านไฟบ่เด้บ่ธรรมดานะครับความสูงส่วนมากเขาเจ้าสิเอาสูงอ่าได้เกณฑ์นะครับมูลานี่ส่วนมากเขาเอิ้นควายไฮบริดก็คือควายใหญ่เร็วโตเร็วนะครับลูกออกมาก็สิใหญ่เร็วตอนนี้คือลูกตัวที่สามอยู่ในท้อง
ครับ
ทับกับเจ้าสั้นไว้อ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง เจ้าสั้นนี่ครับของสอสมัยฟาร์มนี่ควายเจ้าสั้นนี่เป็นควายใหญ่คือกันเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ตัวนี้สูงร้อยเจ็ดสิบกว่าพุ่นเด้เนาะ
ครับ
อ่าครับผมเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งเคยไปไปเบิ่งอยู่ครับไปถ่ายให้เทื่อหนึ่งอยู่ครับผมเทื่อหนึ่งสองเทื่อนะครับผมอ่ะครับผมบัดที่นี่แม่ใหญ่ๆสิใส่ครับ เจ้าสั้นไว้นี่ลูกออกมานี่โอ้บ่ต้องสืบเลยเนาะพ่อตอมเนาะ
แม่นครับ
ครับผมเอาเบิ่งมูลาตัวนี้พี่น้องครับผมอันนี้เป็นมูลาเลือดร้อยสำหรับผู้ใดกำลังมองหามูลาเด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าเชื่องอยู่นะขันลักษณะประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ก็ต้องพูดถึงนะครับ เชื่องหู้ดีนะครับ
ครับผมเพราะว่ามูลานี่บอกง่ายๆพี่น้องครับผมมันสิเป็นควายสายต่างบ่คือควายไทยขันเป็นควายไทยนี่ส่วนมากเขาที่จับได้สบายแต่ว่าขันมูลาขันสามารถจับได้จังซี่ก็ถือว่าโอเคนี่คือเชื่องแล้วครับผม
แม่นครับ
ตอนนี้คือลูกตัวที่สามอยู่ในท้องให้เบิ้งให้เบิ้งด้านหน้าแล้วที่นี่มาเบิ้งด้านข้างนะครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งด้านข้างให้พี่น้องเขาเบิ้งด้านข้างเด้อเดี๋ยวอ่ะครับผม ให้เบิ้งด้านข้างตอนนี้ท้องได้สิบเดือนแล้วดิครับ
แม่นครับ
พี่น้องครับผมเบิ้งนะครับผมถือว่าโอเคนะส่วนมากก็คือควายมูลาคัน สบาบสวงประมาณนี้ขาขนาดนี้นะครับผมไล่นาขากว้างเนาะครับเนาะเป็นควายเลือดลอยพอต้อมเราเปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันวันนี้ครับ
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
แหมพี่น้องราคาน่าตกใจมากเลยโทรก่อนได้ก่อนพี่น้องครับผมควายจากพ่อต้อมนี่ส่วนมากนะครับส่วนมากใส่เข้ามาส่วนมากเลยได้ห้อยมาเอาไปกับว่าผิดหวัง
บ่ผิดหวังนะครับ
เอาไปขายต่อได้กำไรแน่นอนครับส่วนมากก็ ฝากฝากพี่น้องเข้าผู้ใดกำลังมองหาควายงามอยู่หรือควายตรงปกที่อยากได้นะครับผมเอาไปจากพ่อต้อมรับรองว่าบ่ผิดหวังผู้เอาไปเลี้ยงก็มีทุนนะครับเนาะมีทุนมีกำไรพวกที่เอาไปขายต่อก็ได้กำไรนะครับ
ครับ
คันผู้ใดทราบว่าท่านได้พี่น้องเด้อแต่ละตัวแต่ละโคมมือนี่เพราะว่าอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมเอามาเบิ่ง สรุปรายละเอียดของควายแม่นี่หนึ่งก็คือเป็นควายมูลากับความสูงสูงร้อยสี่สิบสามท้องกับเจ้าสั้นไว้ได้สิบเดือน
แม่นครับ
ตอนนี้มีแต่สิออกสิคลอดแล้วพี่น้องครับผมผู้ใดซื้อไปหาหัวยิงไข่กับใบอีเลือดอย่างเดียวไปรุ่นว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียอย่างเดียวนะครับ
ก็รุ่นเอานะครับรุ่นเอา
ครับผมทับกับเจ้าสั้นไว้บ่ต้องไปรุ่นว่าสิท้องหรือบ่ท้องตอนนี้
แม่นครับ
เผลอๆส่งรถไปเอาไปฮอดปุ๊บออกลูกเลยครับพี่เนี่ยโอ้ความเสี่ยงกระไรเสี่ยงคือว่าสิออกลูกเลยนะพี่น้องครับสิได้ท่านใจเลยโอ้เลี้ยงลูกได้ท่านใจเลยเด้พี่น้องครับซื้อควายแม่นี่ไปหนึ่งคือความยาวก็ได้พี่น้องครับผมเบิ้งควายแม่นี่เดี๋ยวพอเดี๋ยวผมเม่งเบิ้งให้หนึ่งความยาวได้นะครับหางกายาวนะครับผมท้ายก็ถือว่าโอเคจัดอยู่ในควายมูลาตัวนี้ถือว่าเต็มสัดเต็มส่วนดีนะครับผมผู้ใดซื้อไปรับรองว่าผิดหวังนะครับก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากพี่น้องเฮาแล้วก็ฝากนายห้อยพร้อมบุระผู้ใดที่กำลังเรียนหาเพราะว่าส่วนมากคันพี่น้องเข้าซากกันสิบ่ทันนายห้อยได้อพี่น้องเด้อเป่าๆจากน้อยได้เด้อควายแต่ละตัวออกจากพ่อต้อมนี่รับรองว่าบ่ผิดหวังเพราะว่าราคาพ่อต้อมเราเปิดไว้เป็นตะฟังอยู่ได้อพี่น้องครับผมเปิดไว้
แม่น ครับ ครับ
แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผมราคาถือว่าหาบ่ได้แล้วอันนี้เปิดราคาหน้าคอกนะพ่อต้อมเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้แน่พ่อต้อม
ศูนย์เก้าแปดครับเก้าสี่หก
ครับผม ครับ
สี่สี่สองหนึ่งนะครับบริการส่งฟรีท
ครับผม ครับผัม
่วภาคอีสานถึงถึงหน้าคอกนะครับ
ครับผม
ถ้าภาคอื่นก็ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้งเบอร์ไลน์เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมอันนี้ผู้ใดซื้อก้อนใดก้อนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แหละเขาว่าคนดวงดีไปขี่กระเพาะเห็ดพี่น้องคนสิรวยขายขี่ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยถือโกงเด้อพี่น้องนี่แหละก็ฝากพี่น้องไว้เอ้าเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปเลยครับผม
ได้ครับ
ครับครับเพิ่นว่าเลี้ยงควายไว้พ่อได้หนังดอกขึ้นคาพี่น้องเลี้ยงหมาไว้มันสิลอยสิ้นบัดเทื่อลืมเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากพี่น้องไว้เพิ่นว่าเลี้ยงสร้างเฒ่าขายง่ายได้กินคาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีพี่น้องครับผมควายแม่นี่สูงหลายปานใดพ่อต้อมนี่
สูงร้อยสี่สิบสามรับประกันความสูงนะครับ
เป็นควายสายใดครับผม
เกือบเกือบร้อยสี่สิบสี่นะครับแต่ว่าผมปัดลงเอาไปร้อยสี่สิบสามดีกว่า
เอาครับผม ครับเป็นควายสายใดครับ
นะครับ ในควายสายอุทัยนะครับ
ควายสายอุทัยนะครับสูงร้อยสี่สิบสามนะครับเนาะ
นะครับ ครับ
จริงๆคือสูงร้อยสี่สิบสี่ปรับลงนิดนึง
ครับ
ครับผมบัดที่นี่ท้องได้จักเดือนแล้วครับผม
ท้องได้เก้าเดือนกว่าจะเข้าสิบเดือนนะครับ
แหมพี่น้องครับผมท้องกับผู้ใดครับนี่
ท้องกับเก้าเจริญนะครับ
ท้องกับเก้าเจริญราคาเปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทอ่ะเดี๋ยวผมขอเอกสารให้พี่น้องเข้าเบิ่งก่อน
แม่นครับ ครับ
ครับผมท้องกับเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีเอกสารยืนยันชัดเจนครับเป็นควายสายอุทัยนะครับผมเบิ่งท้องใหญ่ๆมันเป็นเป็นควายอ่างไหมพี่น้องครับผมส่วนมากเขาเจ้าก็สิเอิ้นควายอ่างนะครับผมลักษณะประมาณนี้คือหนึ่งก็คือท้องแก่แล้วนะครับผม
ควายอ่างนะครับควายอ่าง
ท้องกะใหญ่แล้วเตรียมตะสิออกสิคลอดแล้วครับผมทับกับเก้าเจริญไว้สำหรับอันนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรเลยผู้ใดที่ไปหาควายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดไปหาควายมีแต่เจอแต่เขาว่าควายแพงๆนะครับควายงามแล้วก็แพงแต่ว่ามือนี้พี่น้องเปิดมาพอช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งที่พอต้อมกำลังจับควายอยู่นี่ถือว่ามาถือแล้วพี่น้องอันนี้ควายงามแล้วก็ถือ
ครับ
<laughs> ถือ
โค้งไงหางไงนะครับ
ครับ ถือว่าเป็นควายหางใหญ่อ่างใหญ่สมสัดสมส่วนเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสายอุทัยแข้งขาดีนะครับเล็บก็ถือว่าเป็นเล็บกะล่าเด้อพี่น้องควายแม่นี่ก็เลยครับผมก็ฝากพี่น้องเข้าไว้ราคาพอต้อมเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับผม
ครับ ครับ แปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
อันนี้ก็เปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อครับผมแปดหมื่นเจ็ดพันบาทกับควายสายอุทัยลูกตัวที่
ครับ ตัวที่ตัวที่สี่สิไปนะครับ
ตัวที่ตัวที่สี่กำลังสิไปครับทับกับเก้าเจริญไว้แล้วพี่น้องครับผมได้ได้จักเดือนก่อนครับได้เก้าเดือนกว่าครับผม
นะครับ เก้าเดือนกว่านะครับจะเข้าสิบเดือนนะครับ
ได้เก้าเดือนกว่าสิเข้าสิบเดือนพี่น้องครับตัวนี้ก็ซื้อไปรับรองว่าบ่ผิดหวังพี่น้องซื้อไปก็มีแต่ล่อรุ่นอย่างเดียวนะครับเนาะแต่ละโตจากพ่อต้อมไปมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้องครับผมพี่น้องบ่ต้องไปล่อโดนซื้อไปปุ๊บนี่รับรองเลยได้รุ่นเลยว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ฝากพี่น้องไว้ครับผมคันได้ออกมาเป็นตัวเมียก็ถือว่าดวงดีไปครับผม
แมนครับ คุ้มครับคุ้ม
ถือว่าคุ้มแพงเลยล่ะก็ถือว่า ไม่ควายสายอุทัยตัวมากก็เป็นควายทรงลูกพี่น้องครับผมควายมีแต่ตัวใหญ่ๆหางใหญ่ๆนะครับผมอ่างก็เป็นอ่างสำเภานะครับเล่าก็เป็นเล่าปลาคอข้อปลาเข็งอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับเป็นควายใหญ่อ่างใหญ่นะครับสำหรับควายอ่างพี่น้องเกษตรกรผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อครับ
แมนครับ
เบื้องหน้าเบื้องตานะครับผมอันนี้เป็นควายสายอุทัยกับฝากพี่น้องไว้ลูกตัวที่สี่ในท้องเนาะครับเนาะ
ครับแมนครับ
ลูกตัวที่สี่อยู่ในท้องราคาที่พอต้อมเราเปิดไปแปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
ได้อีกหลายตัวอยู่ครับ
โอ้ควายส่วนมากนะครับที่เคยเห็นกับเป็นสิบกว่าโตยี่สิบกว่าโตก็มีนะครับผมอันนี้ตัวที่สี่ก็ถือว่าธรรมดาควายยังบ่ทันได้แก่นะครับผม
ลูก แมนครับ ครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาที่พอต้อมเราเปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันบาทราคาก็ยังสามารถต่อรองได้เรียงเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์เบอร์ไลน์เดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งเสียวขึ้นให้ในรายการนะครับผมควายแม่นี่เป็นควายสายอุทัยนะครับผมราคาที่เปิดไปคือ
บ่ต้องตื่นลูก
แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรมามาซื้อมาขายมาหามาแวะนะครับผมมากินยาชุนชุนสุมน้ำใสๆอยู่บ้านห้วยเตยพี่น้องครับผมมาต่อรองหรือมาชมตัวจริงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมแต่ละตัวรับรองว่าผู้ใดได้ไปมื้อนี้บ่ผิดหวัง
ครับบ่ต้องตื่นลูก
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับพ่อต้อมครับ
ครับตื่น
ครับผมเพิ่นว่าเงินค้ำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ก็ไรส้นนะครับเงินของเฮาซ้ำเกียเงินของเมียซ้ำไตไก่เงินบ่ใส่ซ้ำใบใหม่ในดงเด้อพี่น้องเด้อมีเงินมีทองมาซื้อควายไปเลี้ยงเอาเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ต่อไปครับผมแม่นี่สูงหลายปานใดครับพ่อต้อมเนี่ย
สูงร้อยสามสิบแปดรับประกันความสูงนะครับ
สูงร้อยสามสิบแปดรับประกันความสูงเป็นควายสาย
สายพัฒนานะครับ
สายพัฒนาราคาเปิดไว้
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
แม่พี่น้องราคาเปิดไว้หกหมื่นเก้าพัน
ท้องหกเดือนกว่านะครับ
ท้องหกเดือนกว่าท้องกับผู้ใดครับนี่
ท้องกับสร้างอุดรนะครับ
ท้องสร้างอุดร
แมนครับ
ความสูงสูงร้อย
ร้อยสามสิบแปดนะครับ
สามสิบแปดนะครับท้องกับสร้างอุดรราคาเปิดไว้
หกหมื่นเก้าพันบาท
หกหมื่นเก้าพันเป็นยังไงพี่น้องได้ฟังราคาเราเป็นยังไงครับผมอันนี้เป็นควายแม่ม่านเนาะครับเนาะ
แมนครับ แม่ม่านนะครับ
ครับผมเป็นควายแม่ม่านท้องแล้วพี่น้องท้องได้หกเดือนกว่ารับประกันท้องรับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
แมนครับ
ควายแม่นี่เป็นควายสายพัฒนาแข้งขาดีแต่ว่าอ่างก็ถือว่าอ่างคักเลยพี่น้องครับผมหางกับหางเงาเลยเข้าอยู่ครับผม
แมน สีดอกเหล้านะครับ
ครับผมเป็นสีเหล้าขาวงามพี่น้องครับผมตาแต้มแก้มจ้ำนี้ได้เดี๋ยวไข่เบิ้งด้านแข้งไข่เบิ้งด้านข้างเราสิพามาเบิ้งด้านท้ายพี่น้องครับผมถือว่าเป็นควายอ่างว่าที่นี่มาพามาเบิ้งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อครับผมท้ายก็ถือว่าโอเคจัดอยู่ในท้ายถือว่าใส่ได้นะครับไปได้ท้ายสวยนะครับผมสภาพส่วนก็เต็มแข้งขาดีเล็บงามนะครับผมบ่
ครับ
อ่ามีตำหนิเนาะครับควายตัวนี้เนาะครับรับประกันตำหนิว่าซั่นว่าครับผมแข้งขาดีเอาราคาที่พ่อต้อมได้เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
รับประกันตำหนินะครับ แม่นครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสาบ่ท่านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้พ่อต้อมมีคนจีบหลายซะเหลือเกินรอ
ครับ
แต่ละคนรอว่าเมื่อใดเนาะสิขึ้นชิปเนาะคือขึ้นชิปเนาะ
ครับ
พอเปิดไปปุ๊บยามใดบ่ท่านนะครับบางคนก็มาบอกว่าป้าดผมวานผมเร็วแล้วคนยังเร็วกว่าผมอยู่ติก็ยังมีนะครับผมฝากพี่น้องไว้เพราะว่าตอนนี้โอ้พ่อต้อมนี่เป็นนุ่มเนื้อหอมแล้วครับตอนนี้บ่ว่าสิเป็นนายห้อยกับมาจีบหอดคอกเราเดี๋ยวนี้ครับผมบ่ว่าเป็นนายห้อยบ่ว่าเป็นเกษตรกรนะครับเนาะ
มีครับมีหลายนะครับ ครับ ครับ
ผู้ใดอยากได้ควายงามควายตรงปกนะครับผมก็ฝากพี่น้องเข้าไว้นะครับผมหนึ่งคือตัวนี้ก็สร้างผู้ใดเอาไปก็สร้างรับรองว่าบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังนะครับบ่ผิดหวัง
ครับผมเอาไปก็รับรองว่าคุ้มแน่นอนนายห้อยเอาไปก็ได้กำไรต่อนะครับผมเอาไปเลี้ยงกับคุ้มเพราะว่าสิสิออกแล้วหนึ่งคือทองในหกเดือนทองกับสร้างอุดรพี่น้องครับผมสองก็คือความสูงสูงร้อยสามสิบแปดนะครับเนาะ
ครับ แม่นครับอยู่ในเกณฑ์นะครับ
ครับผมครับผมราคาพอต้อมเราเปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับหกหมื่นเก้าพันนะครับบัดที่นี่ลูกตัวที่ใดอยู่ในท้องครับพ่อต้อมนี่
ครับ ลูกตัวที่สองนะครับ
ลูกตัวที่สองอยู่ในท้องโอ้แสดงว่ายังบ่ทันได้กันเนาะครับผม
ครับ แม่นครับแม่น
โอ้ลูกตัวที่สองนี่อยู่ในท้องพี่น้องครับก็ยังถือว่าเป็นสดๆอยู่
ครับ
เบื้องหน้าเบื้องตาพี่น้องมาเบื้องหน้าสันจมูกยาวๆชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาหน้ายาวๆครับผมถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมตาโหนกกระโหลกหัวตัวเขาก็ถือว่าเป็นเขาอุ้มบาทพี่น้องโอ้เขาก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องเขางามเขางามเขาใหญ่นะครับผมสีก็ออกไปทางเล่าสีออกเล่าเขาออกงามพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาสรุปรายละเอียดของควายแม่นี่ครับผมหนึ่งคือเป็นควายสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
สองก็คือทองได้หกเดือนกับสร้างอุดรนะครับมีใบมีหลอดนะครับผมเอกสารนี่คือครบนะครับผม
แม่นครับ ครับครบครับ
มีใบมีหลอดมีเอกสารครบทองได้หกเดือนบัดที่นี่ราคาพอตอมเราเปิดไว้ก็คือหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมอันนี้เป็นราคาหนาคอกสนใจจังมาต่อรองกันเอาอีกเทื่อนึงเอาโอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
แม่นครับ ครับ ได้ครับ
ครับผมเพิ่นว่าไก่สามเดือนพ่อขามาสามเดือนพ่อขี่เมื่อควายสามปีได้ลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมเพิ่นว่าอย่าไปเก็บดอกหวานบ้านผู้อื่นมาเชยชมให้เจ้าคอยง่อยซ่านเก็บดอกหยิกกระเจียวเชื่อมหัวหมายถึงว่าขันเป็นควายเจ้าของรอพี่น้องครับผมจังไปซ่อมไปแย่งเด้อพี่น้องเด้อเอาครับผมมาเบิ่งควายแม่นี่ควายแม่นี่มีลูกติดมานำตัวหนึงเด้อครับพ่อต้อม
แม่นครับลูกอันนี้คือลูกตัวแรกนะครับ
ครับบัดที่นี่มีมีทองอยู่ในท้องกับมีดีครับนี่
นี่ครับได้ได้หกเดือนแล้วครับ
โอ้อยู่ในท้องกับมีมีลูกติดมาตัวหนึ่ง
แม่นครับ
ครับผมอยู่ในท้องกับมีอีกท้องกับผู้ใดก่อนครับผม
ท้องกับท้องสุกนะครับพอท้องสุกนะครับได้
ท้องกับเจ้าท้องสุกบัดที่นี่ราคาโคมนี่พ่อต้อมเปิดไปหลายไปนะครับชุดสามหัวใจนี่
เปิดไว้เก้าหมื่นหานะครับ
ชุดสามหัวใจนี่เปิดไปเก้าหมื่นห้าพันที่ครับผม
แม่นครับ
แม่พี่น้องครับผมมันซ้ำซื้อเอาแตะลูกผมต้นนี่
ครับ
<laughs> ซื้อลูกแถมแม่ลูกก็เป็นลูกตัวเมียแล้วครับ
ลูกตัวเมียแต่ว่านี่คนไอ้เจ้าของเพิ่นเก่าเพิ่นว่าเป็นลูกของยกมงคลนะครับแต่ว่าผู้เฒ่าหาใบบ่เห็นนะครับ
โอ้ครับผมเพิ่นว่าก็เลยว่าน้ำเพิ่นเพิ่นว่าเฮ็ดใบหายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เป็นลูกยกมงคลใบหายเป็นลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ตัวดีนะครับ
ลูกได้จักเดือนแล้วครับผม
ลูกได้เก้าเดือนนะครับ
ลูกได้เก้าเดือนผู้ตัวแม่ตอนนี้มีท้องแล้วท้องได้หกเดือน ท้องกับเจ้าท้องสุกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ครับผมราคาว่าไว้หลายปานใดกว่าครับเนี่ย
เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
เก้าหมื่นห้าพันแม่พี่น้องครับผมโอ้ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อเรื่องราคานี่พอเลี้ยงบ่อยากเว้าอยากอายเรียบเลี้ยงย่ำเกี่ยวเข่าพี่น้องครับผมเว้าไปหลายมันไล่ขยายคือพี่ไอห้องผาหน้าสาวพี่น้องมาต่อรองกันเอาครับผมเรื่องราคานี่โอ้พอเลี้ยงตกใจแต่ละโตแล้วครับเพราะว่าพอต่อเราเปิดราคามีแต่ มีแต่ถึกๆเพราะว่าหนึ่งมื้อเช้าพอเลี้ยงไปเช็คราคาจากตลาดนัดมาแม่พี่น้องครับผม วันที่นี่มาเจอราคาของพ่อต้อมก็ถือว่าโอ้ราคา บางโตนะครับบางโตก็เว้าตามความจริงเลยโตงามๆนี่ก็ถือก็ตลาดนัดบักหลายหนึงครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับอยากได้ควายงามควายตรงปกก็โทรมาหาพ่อต้อมเด้อครับเด้อครับผมเอาตัวนี้เปิดไว้เก้าหมื่นห้าวัสดีครับโคมนี่
เราต้อง ต้องตื่น แม่นครับ แม่นครับ
โคมนี่เปิดไว้เก้าหมื่นห้าพี่น้องครับผมท้องกับเจ้าท้องสุกเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ใบมีเอกสารครบนะให้เบิ่งความรายละเอียดของควายแม่นี่เป็นควายสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
เป็นควายสายพัฒนาความสูงสูงร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเก้ารับประกันความสูงนะครับ
สูงร้อยสามสิบเก้าพี่น้องครับผมสูงร้อยสามสิบเก้ามีลูกติดมาตัวหนึ่งอยู่ในท้องแต่ท้องแล้วได้หกเดือน ลูกก็ได้เก้าเดือนเราเป็นลูกตัวเมียอีกพี่น้องครับผมผู้ใดซื้อไปรับรองว่าบ่ผิดหวังนี่โอ้ของแท้พี่น้องถือว่าทางสร้างเผือกได้ดงเลยโคมนี่ครับผมหนึ่งคือเรื่องราคาครับสองคือซื้อไปตอนนี้คือได้สามตัวพี่น้องชุดเป็นชุดสามหัวใจลูกก็ใหญ่แล้วไหมท้ายลูกตัวนี้ก็งามนะครับเนาะขันว่าตามเกณฑ์ขันเขามีใบนี่คือไว้ว่าอยากเว้าหลายพี่น้องอยากอายเล็บเลี้ยงย่ำเกี่ยวเขาเลยครับผมถือว่าฝากพี่น้องไว้นะครับกล้วยคมนี่ถือว่าหนาเอาหนาพัฒนาต่อราคาเพิ่นเปิดเป็นตาฟังขึ้นยังพี่น้องได้ฟังราคาเป็นตาเตะขี่ใส่งัวขึ้นยังนี่เด้ราคาเราเปิดไว้เก้าหมื่นเก้าเก้าหมื่นห้าพันบาทไหมครับราคายังบ่บ่ขามหลักเลยพี่น้องครับผมอันนี้เป็นราคาหนาคอกจังมาต่อรองกันเดาเนาะครับเนาะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับพ่อต้อม
แม่นครับ เก้าหมื่นห้าพันบาท แม่นครับ ครับแม่นครับ ศูนย์เก้าแปดครับ
ครับผม
เก้าสี่หก
ครับ
สี่สี่สองหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
อันนี้มันฮ้อนแดดพี่น้องครับตอนท้ายถ้ำอยู่นี่สิบแดดจังน้อยควายมันก็สิเศร้าๆต้องขอโทษขออภัยครับผม
<laughs> ครับ
นะครับผมอัตลักษณ์ควายไทยมาเต็มเด้อพี่น้องเด้อควายคมนี่ก็ได้แม่นี่ก็ได้ถือว่าตากระเตอตาถือว่าใส่ได้อยู่ครับเป็นควายสายพัฒนาอัตลักษณ์มาเต็มครับมีแมงกะบี้จับตานะครับมีบางนายสิบนะครับผมมีอ่าเขาเรียกว่าใส่ถุงเท้าขาวป้องป้องขาดำเนี่ยครับผมถือว่าโอเคอยู่ครับผมตาแต้มแก้มจำข้ออ่องป้องขาดำเนี่ยถือว่าใส่ได้นะครับจัดอยู่ในลักษณะของควายที่ว่ามีอัตลักษณ์ของควายไทยที่ว่าชัดเจนมากครับผม
ชัดเจนนะครับชัดเจน
บัดที่นี่อยู่ในท้องกับท้องกับเจ้าท้องสุกได้หกเดือนนะครับเป็นควายสายพัฒนา
แม่นครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ
ครับผมรับประกันท้องรับประกันตำนี้ก็มีลูกตัวแม่อีกติดมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียนะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมเรื่องราคานี่ถือว่าสำคัญมากเลยพี่น้องราคาเราเปิดไว้เป็นตะฟังคือเก้าหมื่นหกห้าพันครับ
แม่นครับแม่นครับ เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับแม่น
เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับได้ไปชุดสามหัวใจนี่ครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาคุยกันมาต่อรองกันเอานะครับผมก็ฝากพี่น้องเขาเด้อเอาโอเคครับผมเดี๋ยว
ครับ ครับโคมสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
อ่า อันนี้เป็นข้อสุดท้ายนะครับเนาะ
แม่นครับครับ
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวให้พ่อตอมค่อยไปเก็บก่อนครับผม
ครับผมครับ
ครับผมเมื่อนี้พ่อต้อมเปิดไปก็ถือว่าหลายคมนะครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ควายงามควายตรงปกนะครับอ่าแต่ละตัวก็ถือว่าเป็นควายแม่มันทั้งหมดนะครับเนาะรับประกันทองนะครับผม
ครับ แม่นครับ กับการท้องนะครับ
ครับผมเอาพ่อต้อมมีหยังสิคุยกับ เอฟ ซี เฮาครับผม
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง ชาวเกษตรกรทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ กับผมนะครับพ่อต้อมมื้อนี้ก็ได้นำ ควาย งามทุกโตนะครับมาให้เบิ้งนะครับมาเปิดราคาหนาคอกนะครับ
ครับ
ความสูงแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคืออยู่ในเกณฑ์ควายที่จะเอาไปต่อยอดพัฒนาได้ท
ครับผม
ุกโตนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องราคานะครับสนใจตัวใดก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาต่อรองกันได้นะครับถ้าอยู่ในภาคอีสานนะครับ
ครับ
ผมก็บริการส่งให้ฟรีนะครับ
ครับผม
ทั่วภาคอีสาน
ครับ
ถึงหน้าคอกท่านแน่นอนนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นทางภาคอื่นนะครับเฮาก็คอยคุยกันอีกเทื่อนึงเนาะนะครับ
ครับครับ
ก็คือทางฟาร์มเฮานะครับ
ครับ
คอกของพ่อต้อมเนี่ยก็จะรับประกันให้หนึ่งเดือนนะครับ
ครับผม
ครับประกันท้องให้หนึ่งเดือนหลังจากที่ควายออกจากผมไปแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าบ่แน่ใจนะครับเอาไปถึงคอกให้หมอมาตรวจอีก
ครับ
ครับมาตรวจได้เลยนะครับ
ครับ
ครับผมก็ขอฝากไว้นำนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับผมทางทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อต้อมนะครับที่จัดควายงามมาแบ่งปันพี่น้องเฮานะครับผู้ใดกำลังรอพ่อต้อมอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมที่โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งว่าพ่อต้อมควายตรงปกก็ลองมาคุยกันเอาเรื่องราคาก็จะมาต่อรองกันเอาเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่เป็นผู้ใดกำหนดราคา
ครับ
ส่วนมากก็ขึ้นอยู่กับพ่อต้อมเป็นผู้จัดการเรื่องของราคานะครับเนาะพ่อเลี้ยงภูเม็งเป็นสื่อกลางมาให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดกำลังมองหาอยู่เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อต้อมหลายๆครับ
ครับ ครับก็ ครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็จะขอฝากไปอีกน้ำนะครับ
ครับผม
เพราะกาลืมไปนะครับก็จะขอฝากขอบพระคุณนะครับเฮียวรานะครับ
ครับผม
ทางอำเภอศรีสงครามนะครับที่ไว้วางใจในในควายขอควายของพ่อต้อมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทางอำเภอหนองบัวระเวนะครับ
ครับผมชัยภูมิเนาะ
ครับ อันนี้เพิ่นยก
ของโคราชสิครับ
อ่าหนองบัวระเวนี่ชัยภูมินะครับ
ครับครับผม
อ่าเจต้อยเจเจต้อยนะครับเจต้อยนะครับเพิ่นเอาไปสามโตครับคงจะถือใจอยู่นะครับจะกับกับว่าจะเอาอีกอยู่
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับ
และก็ ทางอำเภอโพนทองนะครับ
ครับ
ทางอำเภอโพนไส้นะครับร้อยเอ็ดนะครับก็ขอฝากไว้นำนะครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผมที่ไว้วางใจนะครับ
ครับผม
ครับผม
เอาครับผมทางทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อต้อมขอบคุณครับผมครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับผมผู้ใดเจอปัญหาเรื่องควายจ่อยควายผอมควายบ่เป็นสัดหรือเป็นสัตว์บ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อพ่อเลี้ยงภูเม็งมีวิตามินเกลือแร่ พี เอ็น พี นะครับผมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผมราคากระสอบละสามร้อยหกสิบบาทนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลพ่อเลี้ยงภูเม็งส่งให้เบิดพี่น้องครับผมแล้วก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดมีควายงามนะครับอยากซื้ออยากขายอยากไปหามาแวะก็โทรหาพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับผมเบอร์พ่อเลี้ยงกับเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผมซาโกรมิก พี เอ็น พี ซาโกมิก พี เอ็น พี ควายน้อยควายจ่อยควายบ่อ้วนบ่เป็นตาฮักเบิ่งคักๆมีแต่ขี้กระตือกกินยาหยังก็บ่ถืกคันบ่ใส่ พี เอ็น พี ซาโกรมิก พี เอ็น พี เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละสามร้อยหกสิบบาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยพ่อเลี้ยงภูเม็งซื้อง่ายขายของบ่ต้องเอาควายไปตลาดให้ยุ่งยากรับโปรโมทฟาร์มเปิดราคาหน้าคอกควายน้อยควายใหญ่ควายผู้ควายเถิกควายตัวแม่หรือควายตัวเมียบ่ว่าสิเป็นควายเนี่ยกรับเมิดอยากซื้ออยากขายอยากไปหามาแวะก็โทรไปเถอะแม่ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด